สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Home Sweet Home กันนะครับ ก็ พอดี เห็นมีมาม่าเรื่อง killer นะ ที่แบบเป็นคุณน้องเบลน้องผีน้อยทั้งหลายนะฮะที่ว่า มีต้องเล่น hack ต้องเล่น hack ไงมันถึงแบบว่าถึงจะโหดอะ killer ถึงจะโหดแต่ผมคิดว่าแบบ เล่นแบบนี้มันมันกว่ามันก็เทพได้เว้ยจริงปะ ไม่เห็นต้อง hack เลยผมว่าเกมนี้มาทำเกมฝีมือคนไทยเกมนี้เป็นเกมที่ทำแล้วสนุกมากครับเป็นแบบไทยๆแท้ๆท่องๆเลยนะครับผมเป็นบ้องเลยนะ <laughs> โอเคครับก็ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะคิว ผู้รอดชีวิตได้สักกี่คนกันนะครับผมเราต้องมารอดูกันนะตามสเต็ปเลย ผมว่าผมต้อง5 ได้ 4ตัวแน่นอนเลยอ่ะเอาตรงๆอ่ะไม่อยากจะโม้ <laughs> จริงๆนะ นี่ทุบประตูคู่ซะเลย กลัวปะล่ะ งี้ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ทำไมแถวนี้มันเงียบจังเลยครับ ไม่มีให้เรามาตีเล่นหน่อยเหรอมันน่าจะอยู่ข้างล่างนี่เชื่อผมเชื่อผมดิ ผมมันต้องอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง อ่ะอ้าว หายไปไหนแล้ว ฉันได้ยินเสียงใครแถวนี้ ฮัลโหล เฮ้ยเสียงใครเปิด <laughs> ปิดประตูปิดประตูขังเอ้ย เหมือนมันจะดีเลย์หน่อยๆนะฮะกดตัว E เมื่อกี้ไม่ติดอ้าวหายเลย ผมว่ามันน่า จะวนว่ะใช่ปะ ผมว่ามันน่าจะวนว่ะ นั่นไงผมว่าแล้วตายแน่แม่สาวน้อย เราก็โดดไปไม่ได้เหรอถามจริง โหแล้วก็วนโคตรไกล ไม่เป็นไรเอาคนนี้ก็ได้ครับ จะฟาดเราเหรอเราไม่กลัวเธอหรอกจะฟาดเราจริงดิ จะฟาดเราจริงดิ จะหนีไปไหน พี่แว่นผมพี่แว่นรีบไปสวดมนต์เถอะเราขอละ เอ้าเขาทิ้งดาบสเปเซอร์เขาทำไมอะครับ <laughs> อุ้ย แหลกแหลกหน่อยๆแหลกหน่อยๆไม่เป็นไรให้อภัยได้ หลับ ยังเหลืออีกตั้งสอง ยังไม่สงบยังไม่สงบ มาแม่สาวน้อยอยากลองดี อุ้ย วืดอุ้ยวืดเฮ้ยเขาถ่ายรูปวืดครับท่านผู้ชมเอ้ยนี่มันตัวละคร Survival ตัวใหม่นี่ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะบอกเลย เฮ้ยเขาสวดแล้วท่านผู้ชมเขาสวดแล้ว ไม่ได้สวดไม่ได้อ๋อฟาดวืดฟาดวืดอ้าวฟาดวืดนี่จะเล่นเหรอ อุ้ย อ้าวนิ่ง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  นิ่งนิ่งสินิ่งสิ พี่แว่นพี่แว่นพี่แว่นกระโดดลงแล้วอ้าวพี่แว่นไม่โดดเหรอถามจริง โดดครับโดดอ้าวไม่โดดด้วยครับแน่นอนจริงๆเลย แน่นอนจริงเปล่าแน่นอนจริงเปล่า เหลือพี่แว่นนะเหลือพี่แว่นเหลือพี่แว่นคนเดียวแล้วตอนนี้ พี่เงี้ยนพี่เงี้ยน พี่เงี้ยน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 พี่เงี้ยนเงี้ยนจะไปไหนครับพี่เงี้ยนเงี้ยน เขาจุกเก่งซะเหลือเกินครับ อุ้ยไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพี่แว่นเรา เอ้าเราไม่น่ารีบกดเลย เฮ้ยพี่แว่นเขาคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงมากเลยท่านผู้ชม เหมือนเขาวนเหมือนเขาวน เหมือนเขาวน ไม่วนครับโดนหลอกซะแล้วเรา อ้าวเกิดสองได้เยี่ยงไร ไม่เป็นไรผมอยากเจอเซอร์ใหม่อะครับ อุ๊ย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  มียูเทิร์นมียูเทิร์น เก็บที่เก็บที่อ้าวไม่เก็บด้วยไม่รักเพื่อนเลยอะเราไม่น่ารักเลยอะ <laughs> หลับไป หลับไปใช้ไหลกว่าเดิม ไหนพี่แง่นแง่นอยู่ไหนครับพี่แง่นแง่นนะ ผมรู้สึก อยากจะเฉือนพี่แง่นแง่นมากเลยครับเขาแบบฝีมือโปรมากเลยท่านผู้ชม นั่นไงนั่นไงกำลังชุบกำลังชุบ อ๋อไม่ใช่ชุบครับเขาทำอะไรอยู่เมื่อกี้อ๋อเก็บของ มาพี่แง่นแง่นพี่แง่นแง่นผมอยากเจอพี่แง่นแง่นมานานแล้วพี่มาหาผมมาพี่จะไปไหนพี่จะไปไหน พี่แว่นจะลงโอ่งเหรอพี่แว่นจะลงโอ่งใช่ไหม พี่แว่น พี่แว่นเริ่มปั่นผมแล้วพี่แว่น พี่แว่นจะตายดีนะ พี่แว่นจะยอมตายดีๆไหมพี่แว่น พี่แว่นเริ่มหมดเวลาแล้วนะพี่แว่น เอ้า พี่แง่นพี่แง่นไม่ใช่พี่แว่น <laughs> ผิด จะลงโอ่งให้ได้ได้พี่เล่น พี่แง่นแง่นเล่นกับผมเมื่อกี้ใช่ไหมพี่แง่น ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมเริ่มไม่ไหวแล้วพี่แง่นแง่นผมเริ่มไม่ไหวแล้ว อ้าวไม่ตายด้วย นึกว่าตายไปแล้วอ้าวพี่แง่นแง่นไว้ก่อนเอาแม่นางคนสวยนี่ก่อนนะ อ่ะ เริ่มปั่นกันละเริ่มปั่นละเราเริ่มหัวร้อนแล้วนะเราเริ่มไม่ไหวแล้วเราเริ่มไม่ไหวแล้วจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมพี่แว่น อุ๊ย ลงโอ่งลงโอ่ง เดี๋ยวต้องรีบเฉือนทีละตัวเดี๋ยวเราจะเก็บพี่แง่นๆไว้คนสุดท้ายนะครับผม เราจะเล่น พวกนี้ก่อนนะครับผม พี่แง่นๆเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นตัวโปรดเลยพี่แง่นๆคนเนี้ย เดี๋ยวสองตัวเหลือสองตัวครับผม เดี๋ยวนะ เขาโสดกันตรงไหนอ่ะอ๋อข้างล่างครับข้างล่าง เขายังโสดอยู่ครับ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เอ้า ว่าเขาโสดกันตรงไหนอ่ะ นู่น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  เอ้าหาย พี่แง่นๆอยู่ไหนพี่แง่นๆอยู่ไหน เราเริ่มรอไม่ไหวแล้วเฮ้ยประตูเปิด ไม่เอาอย่างนี้สิ พี่แว่นอยู่ไหน เราต้องให้พี่แว่นออกไปไม่ได้ครับ โอ้โหพี่แง่นๆ พี่แง่นๆเขารอดได้ยังไงเนี่ย กะว่าจะเก็บไว้ปิดเกมตัวสุดท้ายแล้วหน่อย พูดแล้วขึ้นเลยยืนขึ้นเลย ลุงนี้เราเก็บพี่แกคนแรกก็ดีเลย จบเลยอดเลย แล้วเรามาดูสกอร์นะครับว่าได้เท่าไหร่ แต่เพลงเขาทำสนุกมากเลยผมชอบมากเลย ตึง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 600นะครับผม พี่แวนเขาได้200นะได้เยอะอยู่นะ เขาเลเวล12แล้วอะลุงนี้เราน่าจะเอาเขาคนแรกอะเพราะว่าเขาปั่นป่วนเก่งมาก <laughs> โอเคครับผมก็อันนี้มาลองเล่นกันดูผมว่าการที่เราเล่นแล้วไม่ใช้โปรแกรมผมฝากไว้เลยนะ โอเคไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น Survival กันนะครับผมอันนี้ก็มาลองเทสดูในการเล่น น้องเบลนะฮะฝั่งผีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้ใน part หน้าเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ Survival กันนะครับผมว่ารอบหน้าผมจะหนีรอดได้หรือเปล่า นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมฝีมือคนไทยที่เขาทำขึ้นมานะครับผม ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับก็ฝากถึงพวก hack ด้วยนะครับผม คุณใช้ hack ไปเล่นไปมันก็โอเคว่ามันได้เปรียบก็จริงนะครับแต่เดี๋ยวก็โดนแบนนะครับผมไม่คุ้มหรอกนะครับ ก็เล่นก็เล่นด้วยฝีมือตัวเองดีกว่านะครับผม นี่เห็นไหมผมเล่นด้วยฝีมือตัวเอง นี่ขอโม้หน่อยขอโม้หน่อย มันสนุกจริงๆครับ การเล่นแบบไม่ต้องใช้โปรแกรมโกงเป็นเกมอะไรที่ดีที่สุดครับ อย่า ไม่ช่วยแล้วก็อย่าทำลายนะครับผม ไม่สนับสนุนก็อย่าทำลายนะครับ เกมเขาทำมาดีนะครับทำด้วยฝีมือของเขาด้วยการเวลาของเขากว่าเขาจะมีเกมเกมนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันในโหมด Survival นะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ